กูจะบอกเคล็ดลับให้ มึงก็ทำได้ไม่เชื่อลอง
เอาสอนเลยยาย
เริ่มแรกนะ มึงนั่งขัดสมาธิก่อน เอาขาหน้าทับขาหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนไม่ใช่หมีโคอาล่า ขาขวาทับขาซ้าย
หายใจเข้า ท่องในใจ พุท
พุท ตาย ทำไมไม่มีหายใจออก
ก็กำลังจะบอกนี่ไง หายใจออกท่องโธ
โอ้ย ตายกันพอดี
ทำต่อเดี๋ยวมึงไม่บรรลุนะ เป็นไง เห็นหรือยัง
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เห็นแต่ความมืดมน
ก็นั่นแหละอนาคตมึง
กะแล้วเชียว แล้วยายเห็นอะไรอ่ะ
ก็เห็นเหมือนมึงนั่นแหละ
<laughs> สิ้นหวัง ผมว่าคงเห็นเหมือนกันทั้งประเทศแล้วช่วงนี้ ดูไร้อนาคตจริงๆ
เออ กูก็ว่า